แต่ละรุ่นแต่ละซีรีส์เนี่ยกรองแสงกรองความร้อนได้ขนาดไหนนะครับ รถพรีเมียม รถ luxury เขาก็ติดกัน Super Hi-Kool Beyond Ceramic ที่ผมใช้ มองจากข้างนอกมาข้างในเนี่ยจะมืดจะเป็นส่วนตัวมาก แต่เวลามองจากข้างในออกมาข้างนอกเนี่ยเคลียร์ ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่อง Cokey P ผู้ชมนะฮะสวัสดีจากงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ ตอนนี้ผมอยู่ที่บูธ Hi-Kool นะครับ บอกเลยนะผู้ชมว่าฟิล์มติดรถยนต์ Hi-Kool ปีนี้ที่ Motor Expo โปรแรงมากนะครับ ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดคุณเล็งนะฮะ Super Hi-Kool Beyond Ceramic ที่ผมติดอยู่ใน ซี อาร์ วี ผมอะแล้วคุณใช้รถไซส์เล็กเนี่ยคุณอาจจะบอกเฮ้ยราคาเริ่มต้นเป็นหมื่นเลยใช่ไหมตอนนี้ถ้าเป็นรถไซส์เล็กนะ Mazda สอง Yaris นะหรือจะเป็น Suzuki Swift นะบอกเลยว่าราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดพันห้าร้อย เท่านั้นเองนะฮะ ถ้าเกิดก็เธอขึ้นมาเป็น C segment นะครับ Civic Altis Mazda สาม จะอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง ลองมาสอบถามอีกทีหนึ่งแล้วก็เรื่องของแคมเปญเรื่องของของแถมโปรโมชั่นจัดเต็มมากๆนะครับ บอกว่ามาจาก Cokey P คุณได้ส่วนลดคุณได้ของแถมเพิ่มเติมเข้าไปอีกด้วยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันด้วยนะครับว่าฟิล์มแต่ละรุ่นของ Hi-Kool เนี่ยเขามีอะไรบ้างนะครับ ก็ก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Cokey P ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้าเราไปทัวร์บูธ Hi-Kool ภายในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ กันเลยครับ ผู้ชมเรามาดูฟิล์ม Super Hi-Kool Beyond Ceramic นะครับ รุ่นเดียวกับที่ผมติดใน ซี อาร์ วี เห็นป้าบอกแล้วว่า ฟิล์มตัวนี้รถพรีเมียม รถ luxury เขาก็ติดกันนะฮะ Panamera คันนี้ยังติดตัว Super Hi-Kool Beyond Ceramic เลย เขามีตัวเลือกมาให้ดูหลากหลายเลยนะฮะ ด้านหน้าเป็นรหัส บี วาย ยี่สิบ ก็คือความเข้มเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยตอบโจทย์มากเวลาคุณใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนนะครับ จุดเด่นของความเป็น Super Hi-Kool Beyond Ceramic เนี่ยคือเวลาคุณมองจากข้างนอกมาข้างในเนี่ยจะมืดจะเป็นส่วนตัวมาก แต่เวลามองจากข้างในออกมาข้างนอกเนี่ยเคลียร์ไม่เชื่อเดี๋ยวพาไปดูนะครับ นี่คือด้านหน้าฟิล์มนะฮะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเรามาดูด้านข้างกันต่อนี่ผู้ชม ข้างประตูตรงนี้คือ บี วาย สิบห้า นะครับ ความเข้ม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณลองดูนะ ก้มเข้าไปดูเนี่ย คือเราเห็นน้องหมีเนี่ยนั่งแบบจางๆ คือแบบไม่ค่อยชัดนะ มาดูจากข้างในออกไปข้างนอก ต่างกันเลยนะ อันเนี้ยมองเข้ามามืด มองข้างในออกไป เห็นป่ะสว่างกว่าเยอะเลย ซึ่งความเป็นส่วนตัวเนี่ยช่วยให้เรากรองแสงกรองแดด ไม่รบกวน Easy Pass ไม่รบกวน จี พี เอส นะครับ ก็ช่วยให้เราเนี่ยสามารถขับรถได้สบาย แล้วก็เขาเรียกว่าลดการสิ้นเปลืองพลังงานไปได้เยอะเลย แอร์ไม่ต้องทำงานหนักนะครับอ่ะลองปิดประตู นี่นะครับด้านหลังตรงนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะภาพรวมของตัว Super Hi-Kool Beyond Ceramic เนี่ยอย่างแรกเลยคือมืดดูจากข้างนอกไปเนี่ยมืดนะครับเก็บแสงนะครับแล้วก็เรื่องของความร้อนนะครับคลื่นความร้อน ไอ อาร์ หรือว่า ยู วี ต่างๆเนี่ยเก็บได้ดีมากนะครับที่สำคัญเลยคือเวลาคุณใช้อย่างที่ผมใช้เนี่ย Easy Pass หรือ จี พี เอส เนี่ย เราใช้งานได้ปกติเลยนะครับอันนี้คือประโยชน์ของฟิล์มดีๆนะครับที่ราคาเนี่ยบอกเลยว่าตอนนี้ตอบโจทย์มากๆทีนี้เราไปดูเกรดอื่นๆกันบ้างคุณผู้ชมว่า Hi-Kool เขามีอะไรบ้างเขาไม่ได้มีแค่ Super Hi-Kool Beyond Ceramic นะเนี่ยไปดูด้านในกันได้เลยนะครับไปตามผมมาต่อ ในส่วนของภายในบูธ Hi-Kool นะครับก็จะมีนี่เขาเรียกว่าเป็นตัว display มาโชว์ว่าฟิล์มแต่ละเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ละค่าความเข้มหรือว่าแต่ละรุ่นเนี่ยแตกต่างกันตรงไหนบ้างนี่ริมตรงนี้นะครับ Hi-Kool Ceramic Black Edition มีบอกเรื่องของเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดเลยนะครับทั้งรุ่น ซี บี สิบ นี่ก็คือ แสงลอดผ่านได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ก็คือจะทึบๆนิดนึงสำหรับคนที่แบบชอบความเข้มนะฮะชอบความเป็นส่วนตัวเยอะๆหน่อยหรือถ้าเกิดบางคนบอกว่าเฮ้ยตาไม่ค่อยดีครับตอนกลางคืนเนี่ยอาจจะแบบอยากได้ความเคลียร์ได้ความใสเพิ่มเติมเข้ามาหน่อยนึงนะฮะ ซี บี ยี่สิบ อันนี้คือแสงลอดผ่านได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซี บี เนี่ยคือเปอร์เซ็นต์ของแสงที่ลอดผ่านได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ตรงนี้นะครับซึ่งอันเนี้ยใสสุด อันนี้คือตัว Black Edition นะครับฝั่งนี้ Super Hi-Kool Beyond Ceramic ที่ผมใช้นะรุ่นที่ผมใช้เลยคือตัว บี วาย สิบห้า เนอะอันนี้เขาจะไล่ให้ดูเลย บี วาย ศูนย์ห้า นี่คือเข้มสุดก็จะประมาณนะฮะ บี วาย สิบห้า นะอันนี้คือแสงลอดผ่านได้ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ บี วาย ยี่สิบ แสงลอดผ่านได้ประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัว บี วาย สามสิบ อันนี้แสงลอดผ่านได้ประมาณ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือความเข้มเนี่ยไล่เข้าไปเรื่อยๆจนถึงใส อันนี้แล้วแต่ความชอบนะว่าคุณผู้ชมชอบแบบรถมืดๆหรือว่ารถที่แบบมีแสงสว่างลอดผ่านได้เยอะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคุณผู้ชมซีรีส์ของ Super Hi-Kool Beyond Ceramic เนี่ยหลักๆเลยคือกรองความร้อนลงมาได้เยอะคือ ซี อาร์ วี ผมเนี่ยหลังคากระจกนะครับติดเนี่ย บี วาย สิบห้า เนี่ยคือช่วยได้ประมาณหนึ่งเลยนะคือถ้าเกิดคุณไม่เอามือไปแบบแปะกระจกอะไม่ร้อนเลยนะครับไอร้อนเนี่ยลงมาไม่ถึงหัวอันนี้ช่วยจริงๆคือรถสมัยนี้จะรถ อี วี นะฮะหรือจะเป็นรถรุ่นใหม่ๆส่วนใหญ่เนี่ยหลังคากระจกแล้วเป็นแบบบานใหญ่ๆทั้งนั้นเลยถ้าคุณไม่ติดฟิล์มผมบอกเลยนะประเทศไทยเนี่ยเอาไม่อยู่ เลือกเนี่ยแนะนำนะ Super Hi-Kool บี วาย ศูนย์ห้า หรือ บี วาย สิบห้า เนี่ยเอาสองเกรดเนี่ยได้ทั้งคู่กรองแสงลงมาดีเลยนะ ซี อาร์ วี ผมเนี่ยการันตีนะทีนี้ผู้ชมถ้าเกิดคุณบอกว่าเฮ้ยแค่รถไม่พอนะครับฟิล์มติดอาคาร Hi-Kool ก็มีนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเขามีรายละเอียดอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็มีเฉดสีหรือว่าเกรดแบบไหนบ้างนะครับน่าสนใจไม่น้อยเลยนะฮะที่สำคัญขอเน้นย้ำอีกทีหนึ่งว่า Hi-Kool ในงาน Motor Expo ครั้งนี้นะครับคุณมีงบประมาณนะครับประมาณแบบ แปดพันห้าร้อย ถึง เก้าพัน เนี่ยคุณเป็นเจ้าของฟิล์ม Super Hi-Kool Beyond Ceramic ได้นะครับอันนี้คือรถไซส์เล็กนะ Mazda สอง Swift หรือว่า Yaris Hatchback แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณขับ Civic นะถ้าเกิดคุณอยากติด Super Hi-Kool Beyond Ceramic เนี่ยอาจจะเป็นงบประมาณแบบ เก้าพันห้าร้อย โดยประมาณนะแต่ถ้าเป็นรถคันใหญ่อย่าง D segment พวก Camry Accord ก็จะกระเถิบขึ้นไปเป็นแบบหมื่นนิดๆนะครับสมัยก่อนเนี่ยรถไซส์เล็กเนี่ย Super Hi-Kool Beyond Ceramic เนี่ยจะอยู่หลักแบบประมาณหมื่นนิดๆนะตอนเนี้ยราคาจับต้องได้ง่ายมากๆนะครับเน้นย้ำเลยมา Motor Expo แวะมาบูธ Hi-Kool คุณซื้อรถใหม่คุณบอกเลยก็ได้ว่ามาจาก Cokey P นะครับเดี๋ยวมีของแถมเพิ่มให้ด้วยนะครับสำหรับบูธ Hi-Kool อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราพาไปดู ฟิล์มติดอาคารกันด้วยนะครับว่าเขามีเฉดสีมีรุ่นอะไรบ้างที่น่าสนใจนะด้านนี้เลยครับ ฝั่งนี้ผู้ชมคือฟิล์มติดอาคารนะครับก็เพื่อการอยู่อาศัยแล้วก็เพื่อการตกแต่งนะฮะเรื่องของสีเฉดสีเนี่ยมีหลากหลายเลยนะทั้งแบบนี้อ่าเน้นใสขึ้นมาหน่อยนึงเน้นทึบนะครับก็ตามเปอร์เซ็นต์คุณสามารถมาดูได้นะว่าเฉดสีไหนความเข้มความสว่างขนาดไหนคุณอยากได้ไปติดที่บ้านคุณได้ทั้งหมดเช่นเดียวกันนะครับนี่ฝั่งตัวนี้จะออกแนวแบบ เขาเรียกว่าเป็นแบบเงาเงานิดนึงเฮ้ยก็ดีนะคือต้องบอกว่าบ้านเรือนสมัยเนี่ยหรือจะเป็น อ่าคอนโดหรือว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะถ้าเกิดส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมีพื้นที่กระจกเยอะเนี่ยผมแนะนำนะถ้าติดฟิล์มอาคารเนี่ยช่วยเรื่องการประหยัดไฟประมาณหนึ่งนะเพราะสมัยเนี่ยคุณอยู่ในแอร์อยู่แล้วใช่ไหมถ้าเกิดห้องเนี่ยมันร้อนตลอดแดดมันส่องเข้ามาแล้วมันร้อนใช่ไหมแอร์ทำงานหนักเปลืองไฟด้วยนะเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดติดฟิล์ม Hi-Kool ของรถยนต์แล้วคุณถูกใจราคาดีนะครับโปรดีคุณมาดูฟิล์มติดอาคารด้วยก็ดีแบบนี้นะครับทีนี้คุณผู้ชมอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับเป็นประจำนะครับ Hi-Kool เนี่ยเขาจะมีตัว display ที่มาโชว์ว่าฟิล์มแต่ละเกรดแต่ละรุ่นแต่ละซีรีส์เนี่ยกรองแสงกรองความร้อนได้ขนาดไหนนะครับคุณมาลองด้วยตัวคุณเองได้เลยไม่ต้องออกไปข้างนอกนะมาตรงกลางบูธอย่างนี้นะไปดูกัน นี่ผู้ชมนะฮะภายในบูธสมมุติคุณมาที่ Motor Expo แล้วคุณแบบเฮ้ย เลือกฟิล์มได้แล้วแต่ไม่รู้ว่าจะกรองความร้อนนะครับหรือว่า drop ความร้อนได้ขนาดไหนตรงนี้มีทุกรุ่นเลยจำลองนะสมมุติว่าคุณเลือกตัว Super Hi-Kool นี่ Beyond Ceramic รุ่นนี้เลยนี่ บี วาย สามสิบ นะฮะก็กรองแสงผ่านเนี่ยได้ประมาณแบบ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เนี่ยกันรังสี ไอ อาร์ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้นะคุณมาลองดูได้นี่เอามาวางแบบนี้เลยนี่ ขั้นแรกนะผู้ชมเปิดไฟเนี่ยมันจะร้อนทันทีเลย เนี่ยอย่างเงี้ยร้อนเลยนะแต่ถ้าเกิดคุณเอาตรงนี้นะครับจำลองติดฟิล์มเนี่ยมาลองดูความร้อนไม่ถึงนะ อันนี้คือการกรองแสงประมาณหนึ่งนะครับอันนี้คือก็ไม่ได้ทึบมากนะแต่ถ้าเกิดคุณอยากได้แบบสายเข้มนะฮะสายแบบลึกๆเลย นี่ ทึบๆแบบนี้นะครับดูซิว่าลอดผ่านได้ขนาดไหน ไอร้อนไม่ถึงมือเลยนะครับก็อันนี้ก็คือฟิล์มที่ผมติดใน ซี อาร์ วี นั่นเองนะฮะช่วยได้เยอะนะแนะนำจริงๆโปรเขาก็ดีตอนนี้นะฮะใน Motor Expo เนี่ยรถเล็กเนี่ย แปดพันห้าร้อย คุณได้ Super Hi-Kool นี้เลย แต่รถเล็กนี่ก็คือรถไซส์เล็กจริงๆนะพวก Yaris พวก Mazda สอง พวก Swift อะไรแบบนี้นะครับลองมาสอบถามกันดูอีกทีหนึ่งที่บูธนะครับจริงๆก็มีทุกรุ่นทุกซีรีส์มาให้ลองกันอันนี้คือสายซิ่ง Blue Alpha อันนี้คือแบบเห็นไหม สายซิ่งเนี่ยน่าจะชอบนะครับเวลาแต่งรถกันเนี่ยใสๆฟ้าๆลองดูหน่อยว่าจะกันความร้อนได้เยอะไหมอ่ะ นี่ เหมือนแสงจะลอดผ่านแต่ไม่ร้อนนะเห็นไหมเนี่ยสีแดงลงมาถึงแต่ไม่ร้อนเห็นป่ะเรื่องการความร้อนเขาผ่านเลยเนี่ยด้านบนร้อน ตรงนี้ไม่ถึง มาลองดูผู้ชม มามางานก็ แวะมาบูธ Hi-Kool นะครับมาลองสอบถามราคามาลองสอบถามโปรโมชั่นกันดูว่าคุณสนใจตรงไหนแล้วก็บอกเหมือนเดิมนะครับว่ามาจาก Cokey P นี่เมื่อกี้แอบบอกว่ามีพี่ๆน้องๆมาอีกคนหนึ่งนะฮะมาติดต่อที่บูธ Hi-Kool ออกมาจาก Cokey P พอดีเดี๋ยวถ่ายเสร็จจะออกไปหากันดูหน่อยนะครับว่าเป็นไงนะฮะเขามาซื้อฟิล์ม Hi-Kool ด้วยนะครับก็บอกแล้วว่าฟิล์มดีๆราคาดีๆมาที่ Motor Expo ได้เลยนะครับก็เดี๋ยวเราไปสรุปความกันนะฮะว่าบูธครั้งนี้มีอะไรน่าสนใจและต้องเน้นย้ำอะไรบ้างนะไปกันต่อครับ และนี่คือทั้งหมดของบูธ Hi-Kool นะครับภายในงาน Motor Expo เนอะเน้นย้ำทีหนึ่งว่าถ้าเกิดคุณมาจองรถมาซื้อรถนะฮะคุณเอาใบจองมาโชว์ที่บูธได้เลย แล้วคุณจะได้ของแถมพิเศษด้วยนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่า คุณบอกว่าติดตาม Cokey P มามาที่บูธแห่งนี้นะฮะได้ของแถมเพิ่มเติมด้วยเราเน้นย้ำอีกทีนะฮะเรื่องของฟิล์มติดรถยนต์นะครับอย่าง Super Hi-Kool Beyond Ceramic เนี่ย รถไซส์เล็ก Swift Mazda สอง Yaris นะฮะคันเล็กๆเนี่ยคุณสามารถเป็นเจ้าของนะฮะฟิล์ม Super Hi-Kool Beyond Ceramic เนี่ยได้ในราคา แปดพันห้าร้อย สมัยก่อนเนี่ยไม่ได้นะ สมัยก่อนเนี่ยจะประมาณแบบหมื่นนิดๆใช่ไหมครั้งนี้นะฮะปรับราคาเนี่ยจับต้องได้ง่ายมากๆนะครับแล้วก็อยากให้แนะนำว่าถ้าเกิดหาฟิล์มอยู่เนี่ย ต้องแวะมาที่ Hi-Kool จริงๆถ้าเกิดเป็นรถไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงอย่างพวก Civic นะฮะหรือ Altis หรือ Mazda สามก็จะประมาณ เก้าพัน นิดๆส่วนถ้าเป็น D segment คันใหญ่ขึ้นมา หรือว่าเป็นรถคันใหญ่ๆที่กระจกเยอะๆเนี่ยมาลองสอบถามราคากันอีกครั้งนึงนะฮะนี่โดยรวมถ้าเป็นซีรีส์อื่นๆราคาเริ่มต้นประมาณ สี่พันห้าร้อย เฮ้ย แนะนำเลยผู้ชมว่าถ้าเกิดคุณซื้อรถใหม่ ไปดูฟิล์ม Hi-Kool แล้วบอกว่ามาจาก Cokey P นะครับและนี่คือทั้งหมดของบูธ Hi-Kool เนาะ มีสิ่งดีๆมานำเสนอกันนะครับก็อยากจะมาบอกมาเล่ากล่าวกันเพราะว่า เพื่อนๆชาว Cokey P เนี่ยพอดูรถพอซื้อรถแล้วนะฮะก็ต้องหาฟิล์มอยู่แล้วใช่ไหมเราลองใช้เองเราใช้จริงอะเราเลยรู้ว่าดีตรงไหนนะครับไม่รบกวน Easy Pass ไม่รบกวน จี พี เอส แล้วก็กรองแสงกรองความร้อนได้ดี และนี่คือทั้งหมดของฟิล์ม Hi-Kool นะครับหลักๆโดยรวมประมาณนี้ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Cokey P ด้วยนะครับอย่าลืมนะฮะว่ามา Motor Expo แวะบูธ Hi-Kool บอกว่ามาจาก Cokey P ด้วยวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ